นะสวัสดีทุกคนผม NutNichanut เอง แล้วตอนนี้ก็เพิ่งสอบเสร็จนะทุกคนสำหรับม.ปลายสายศิลป์เนี่ยจะสอบเสร็จก่อนพวกสายวิทย์แล้วก็ระดับอื่นๆนะซึ่งวันนี้คือแบบสอบเสร็จเร็วมากอะประมาณ 11:40 เองก็สอบเสร็จละซึ่งถ้าเช้าขนาดนี้ก็อย่าหวังว่าที่บ้านจะมารับเร็วนะมันก็มารับช้าตอนนี้ก็เลยต้องเดินเล่นในโรงเรียนไปก่อนช่วงนี้ที่โรงเรียนด้วยความที่ว่า ฉลองกำลังจะฉลองครบรอบ60 ปีนะก็เลยมีธงอะไรพวกนี้จะเยอะนิดนึงแล้วก็เห็นครูเขาบอกว่าจะมีการจัดการฉลองครั้งใหญ่ด้วยเพราะว่า60 ปีอะเนอะมันค่อนข้างนานอะถ้าอารมณ์เหมือนก็ประมาณเกษียณอะจริงไหมล่ะอายุเกษียณก็คือประมาณ60 ปีหรือว่าเขาแก้ใหม่แล้วก็ไม่รู้นะเอาเหอะแต่ก็ช่างมาเถอะทุกคน ตอนนี้ก็หาที่นั่งรอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขายังไม่ออกจากบ้านกันเลยอ่ะเพราะฉะนั้นต้องรออีกนานมากซึ่งก็คงต้องแบบหาที่นั่งแหละใครจะไปยืนรอให้นานขนาดนั้น
และตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่รอมานานแสนนาน <laughs> เป็นชั่วโมงได้มั้งที่นั่งรอเนี่ยนั่นแหละแล้วตอนนี้ก็กำลังนั่งรถออกจากซอยอยู่
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลศาลายากันเรียบร้อยแล้วนะ แล้วในเมื่อตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วผมก็แค่มาเดินเล่นเฉยๆเพราะฉะนั้นผมก็ขอตอบคำถาม Q&A เลยก็แล้วกันเพราะว่า Q&A ครั้งก่อนตอนที่ทำครบรอบ100 ซับเนี่ยมีคนเข้ามาเล่นน้อยมากเลยเหมือนจะมีแค่คำถามเดียวมั้งซึ่งคำถามนั้นนะครับก็มาจากคุณ IDFK นั่นเองถามว่า Q&A น้องเรียนมหาลัยอะไรต่อครับมหาลัยที่ผมคิดจะต่อเนี่ยมีอยู่3ที่ด้วยกันนั่นเองก็คือมหาลัยธรรมศาสตร์ศิษย์นะครับ2ก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยส่วน3ก็จะเป็นมหาลัยเอกชนอย่างม.กรุงเทพนั่นเองซึ่งนั่นแหละครับก็คือ3ที่ที่ผมคิดจะวางแผนเรียนต่อหลังจากจบม.ปลายไปนะครับและในเมื่อมันมีแค่คำถามเดียวก็ผมก็จะขอตัดไปเข้าสู่คลิปหลักเลยเหมือนเดิมไปแล้วกันนะ มาถึงตรงนี้แล้วผมก็จะขอพูดมุมมองของผมต่อการสอบนะทุกคน คือการสอบเนี่ยทุกคนอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันใช่ไหมว่ามันคือการวัดความรู้ความเข้าใจที่เรื่องของที่ครูเขาสอนในช่วงที่เราเรียนที่แบบผ่านๆมา ไม่ว่าจะเป็นการสอบถ้าย่อยในห้องสอบกลางภาคปลายภาคหรือว่าสอบโอลิมปิกทั้งหลายแหล่เนี่ยครับมันก็คือการวัดระดับความรู้ความเข้าใจที่เราสั่งสมมา แต่การสอบเนี่ยมันเหมือนเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดมากกว่าสำหรับการที่จะวัดความรู้ของแต่ละคน แต่มันก็เป็นแค่ภาคทฤษฎีอะทุกคน เพราะว่าบางคนอาจจะเก่งในการแบบว่าเป็นแบบภาคปฏิบัติเลย เพราะบางที่มันก็ใช้เรื่องของการปฏิบัติเนี่ยเป็นการสอบได้เหมือนกัน แต่ถึงจะยังไงยังไงก็เถอะทุกคนเราก็ต้องตั้งใจสอบอยู่ดี แต่ผมก็อยากจะบอกเอาไว้อย่างหนึ่งนะว่าคะแนนสอบแต่ละอย่างที่มันออกมาเนี่ยมันก็เป็นแค่ตัวเลขนะ มันไม่ใช่ตัวตัดสินอนาคตของเราว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งผมก็ต้องขอบอกเอาไว้เลยนะว่าวิธีการสอบเนี่ยมันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะ ซึ่งผมก็หวังอยู่ในใจลึกๆนะครับว่าสักวันเนี่ยเมืองไทยเราจะมีวิธีการวัดระดับความรู้ที่หลากหลายมากกว่าการสอบอย่างในปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมก็จะขอพูดเท่านี้แหละสำหรับเรื่องการสอบนะครับ และสิ่งที่ผมพูดไปก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็สำหรับคนอื่นที่มีมุมมองที่แตกต่างอะไรเกี่ยวกับการสอบก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อเนาะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่พันไทยที่ PTmaxpark นั่นเอง คือตอนนี้แล้วผมก็ออกมาจากห้างก่อนนะ เพราะว่าคนในห้างเริ่มค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะว่าฝนมันแบบเหมือนใกล้จะตกแล้วอะ ซึ่งตรงนี้ก็คงจะเป็นที่สุดท้ายแล้วมั้งที่จะแวะในตอนช่วงหลังเลิกสอบตอนนี้เนาะ เพราะก็ไม่รู้ว่าจะแวะไหนต่อละ ซึ่งมันก็คงไม่มีแล้วแหละ หมายถึงว่าพอออกจากอันนี้แล้วก็น่าจะกลับบ้านเลยอะ อันนี้ก็มาพักกินกาแฟสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ซึ่งคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะปิดคลิปนี้ไว้เอาไว้แค่ตรงนี้เลยก็แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม NutNichanut นะครับ และสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ใจเจียน